เลขศูนย์ถ้าพูดถึงในเรื่องของบัตรประชาชนนะคะ เลขศูนย์แทนร่างกายทุกคน ศูนย์เนี่ยคือแทนร่างกายมนุษย์ นะคะคนที่มีเลขศูนย์นะคะแทนแบบไหนฟังดีๆนะ เลขศูนย์ถ้าอยู่ตำแหน่งแรก นะคะเลขศูนย์นะคะถ้าเลขศูนย์อยู่ตำแหน่งแรก ช่วงให้ให้ระมัดระวังช่วงนี้ ถ้าถ้าในสามตัวท้ายอะค่ะมันอยู่ในตำแหน่งแรกอะอย่างเช่นศูนย์ หนึ่ง ห้าสมมตินะคะศูนย์อยู่ตัวแรก ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพ หรืออุบัติเหตุเล็กน้อย หรือนะคะเลขศูนย์เนี่ยมันคือแทนตัวเราอะค่ะทุกคนความทุกข์หนัก แบบ ปวดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือรู้สึกตึงหน้าหรือรู้สึกปวดหัวมากหรือรู้สึกเจ็บหัวใจหรือรู้สึกแบบ อะไรก็ตามค่ะที่มันเกี่ยวข้องกับกายโดยเฉพาะอะค่ะเลขศูนย์นะคะเพราะเลขศูนย์มันคือบ่งบอกถึงกายค่ะนะคะเลขศูนย์คือกายนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีเลขศูนย์ให้ระวังเรื่องร่างกายโอเคไหมคะ ดูแลสุขภาพให้ดี นะคะเพราะเลขศูนย์คือร่างกายค่ะ นะคะอ่ะส่วนถ้าใครมีศูนย์อยู่ตรงกลางหมายความว่าจากเนี้ยโอเคเลยนะคะแต่พอไปอีกประมาณสักนั่นแหละค่ะไม่เกินห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ระวังเรื่องแขนขาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเบาหวานความดันไขมันหรือว่าเรื่องของภูมิแพ้เรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บ เลขศูนย์มันเกี่ยวข้องกับกับกายอะค่ะทุกคนเอาเป็นว่าศูนย์เนี่ยคือร่างกายแล้วกันนะคะถ้าไปอยู่จุดไหนอะค่ะ อยู่จุดไหนตำแหน่งนั้นอะก็ก็คือต้องระวังในเรื่องของร่างกายนะคะแบบอาจจะมีโรคประจำตัวกำเริบหรือจากไม่เคยป่วยเลยอาจจะมาป่วยได้นะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะทุกคนเพราะว่าเลขศูนย์น่ะพลังอ่อนมาก เลขศูนย์ไม่ต้องกังวลนะคะโดยปกติครูจะไม่ทำนายเลขศูนย์ด้วยซ้ำนะคะโดยปกติอะเวลาครูจะทักพวกคุณอะครูจะไม่ดูศูนย์ให้ด้วยซ้ำแต่พลังเลขศูนย์นะคะน้อยมากหรือแทบ ถ้าคุณทำบุญแทบจะไม่มีผลเลยแต่ถ้าคุณไม่ทำบุญนะสิ มันจะมีผลทำให้คุณอะเกิดโรคแบบเบาหวานความดันไขมันโรคเครียดภูมิแพ้ความจำเสื่อมอ่าอะไรแบบนี้ทุกคนนะคะคือเจ็บเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเลขศูนย์มันบ่งบอกแทนกายเราอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอะเป็นคนบุญอยู่แล้วเป็นคนทำบุญบ่อยๆอยู่แล้วเป็นคนดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเลขศูนย์จะออกพลังน้อยนะส่วนถ้าเกิดเลขศูนย์ใครอยู่ปิดท้ายนี่สินะคะ อ่าถ้าไงดีเลขศูนย์ <laughs> ปกติไม่อยากพูดเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์คนที่ปิดท้ายอะค่ะ จากไม่เคยมีโรคประจำตัวก็จะมามีโรคประจำตัว จากแข็งแรงก็จะให้ระวังนะคะก็จะอ่อนแอโดยอัตโนมัติ คือแบบ ต่อให้เลขมาดีแค่ไหนพอมาปิดด้วยศูนย์นะคะถ้าเลขบัตรประชาชนใครปิดด้วยศูนย์ครูขอแนะนำนะคะอันนี้อันนี้แนะนำแต่ทำไม่ทำก็แล้วแล้วแต่คุณเลยนะคะใครที่มีเลขศูนย์ที่ปิดท้าย นะคะคือแนะนำเลยอันนี้อยากแนะนำทุกคนนะคะ พยายามทำบุญลงศพพยายามทำบุญเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรคะทุกคนเหมือนผ้าห่อศพลงศพหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับ ผู้ป่วยอะ เกี่ยวกับพระอาพาธทำบุญโรงพยาบาลทำบุญอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ค่ะคนป่วยคนตายคนเจ็บ แล้วแล้วศูนย์จะไม่มีพลังเลยแล้วเลขศูนย์จะไม่เกิดพลังเลยนะคะเพราะเราได้อุทิศให้กับ คนตายเราได้ไปช่วยเหลือคนเจ็บป่วยอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเลขศูนย์ที่อยู่ท้ายอ่ะ นะคะเท่าที่ เท่าที่ครูฟังมาทั้งหมดตั้งแต่ไหนแต่ไรอย่างเงี้ยก็จะแบบค่อนข้างตรงนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีเลขศูนย์ปิดท้ายนะคะแนะนำเลยนะบ่อยๆทำบ่อยๆมีโอกาสว่างั้นเถอะนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลทั่วไปอ่าอะไรนะทำบุญโลงศพ